ลี่หน่อยลูก นี่จุ๊บแก้มเนี่ย จุ๊บแก้ม จุ๊บหน่อย ยูรักลี่ไหม รักไหม รักไหมคะ รักไหม
รัก
นี่ก็รักยูนะ
รู้
โอเค บ๊ายบาย
ยูบ๊ายบาย
ลี่ไปใต้ก่อนนะ เดี๋ยวลี่มาหาน้องใหม่นะ ลี่ไปหาเท่านะลูกนะ
เต้า
โอเค ยูอยู่นี่อย่าดื้อนะ อย่าดื้อนะ ไม่ได้ อ่ะ ลี่ไปแล้ว จุ๊บลี่หน่อย จุ๊บลี่หน่อยลูก นี่จุ๊บแก้มเนี่ย จุ๊บแก้ม จุ๊บหน่อย ยูรัก รักไหม รักไหมคะ รักไหม
รัก
นี่ก็รักยูนะ
รู้
โอเค บ๊ายบาย
ยูบ๊ายบาย
ลี่ไปใต้ เดี๋ยวลี่มาหาน้องใหม่นะ ลี่ไปหาเท่านะลูกนะ
เต้า
โอเค ยูอยู่นี่อย่าดื้อนะ อย่าดื้อนะ ไม่ อ่ะ ลี่ไปแล้ว จุ๊บลี่หน่อย จุ๊บลี่หน่อยลูก นี่